ปีจ้าอย่าเผาบ่าเอานะเจ้า บ่าเอานะเจ้า อย่าเผาทำลาย เผาไร่เผานาภูเขาป่าไม้
การดำเนินการของศูนย์รับซื้อวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร ศูนย์สมทบอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งมานานกว่าเจ็ดปี เป็นบุคคลข้างหลังภาพ ที่จัดการปัญหาลดการเผาที่ต้นทาง จนเป็นเหตุจูงใจให้เกษตรกรนำวัตถุดิบเหลือใช้เหล่านั้น มาจำหน่ายให้กับศูนย์ จากนั้นศูนย์จะนำเอาวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร มาสับเป็นไม้สับส่งขายให้กับโรงไฟฟ้าและอุตสาหกรรมที่ใช้เชื้อเพลิงชีวมวล เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ โดยไม่ต้องเผาก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ฝุ่นควัน และ พี เอ็ม สองจุดห้า
บริษัท เนเจอรัล อะกริคัลเจอร์ ประกอบกิจการผลิตปุ๋ยหมักธรรมชาติ จากเศษไม้วัชพืช และวัสดุธรรมชาติ โดยมีวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ย ดังนี้ หนึ่ง เศษไม้ กิ่งไม้ สอง มูลสัตว์ สาม ผลผลิตทางการเกษตร ขั้นตอนในการผลิต หนึ่ง ชั่งน้ำหนักเศษไม้ กิ่งไม้ ตัดเศษไม้เป็นท่อนๆ ยาวไม่เกิน สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ให้ได้ขนาด เพื่อนำไปสับในเครื่องสับ สอง ขนย้ายเศษไม้ที่ถูกสับแล้ว ผสมมูลสัตว์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราส่วน นำไปทำเป็นกอง ความสูง สองจุดห้า เมตร โดยมีการกลับกอง กองเศษวัตถุอินทรีย์ ทุกๆ สาม สัปดาห์ต่อครั้ง กองทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ปี ควบคุมความชื้นให้อยู่ระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิในกองไม่เกิน หกสิบ องศา ถ้าความชื้นไม่พอ หรืออุณหภูมิสูงเกินไป ให้รดน้ำพอหมาดๆ สาม นำกองเศษวัตถุอินทรีย์ที่ผ่านการหมักในขั้นตอนที่สองแล้ว มาผสมตามอัตราส่วน ดังนี้ เศษวัตถุอินทรีย์ที่หมักแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลสัตว์ สิบเปอร์เซ็นต์ หญ้าเนเปีย สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนเชื้อเห็ดเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ เศษวัตถุอินทรีย์ที่สับใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวัสดุต่างๆข้างต้นครบตามอัตราส่วนแล้ว ให้นำมาผสมรวมกัน แล้วกองไว้ มีการกลับกองทุกๆสองสัปดาห์ต่อครั้ง เพื่อลดความชื้นให้เหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ เมื่อกองเศษวัตถุอินทรีย์มีความชื้นที่เหมาะสม นำไปเข้าเครื่องบดปั่น และแยกตามกระบวนการปั่นผสม ร่อน ตีบดละเอียด แล้วบรรจุลงกระสอบ เพื่อรอจำหน่ายต่อไป
แต่ว่าตัดต้นนั้นต้นนี้ต้นมะม่วงต้นลำไยต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเป็นเป็นท่อนก็มีแล้วก็ ถ้าเราเราตอนนี้ก็จะมีลูกค้าที่เชียงรายที่เป็นหลักๆ แล้วก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะกระแสรักโลก รักสิ่งแวดล้อม แล้วก็รักสุขภาพมาแรงมากขึ้นนะคะทำให้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มีความต้องการใช้มากขึ้นดิฉันอยู่ท่ามกลางบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะที่จังหวัดชัยนาทค่ะ มาคุยกับนายแพทย์วีรชัดนะคะ ซี อี โอ ของเกรซค่ะ คุณหมอคะ ตอนนี้หนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวัน ความต้องการมันมากขนาดนั้นเหรอคะ
ครับ สามสี่ ปีหลังเนี่ยกระแสโลกมาแรงมาก เนื่องจากกระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมกระแสเรื่องสุขภาพเนี่ยเขามาเยอะโฟมในทางการแพทย์นะครับ เรารู้ว่ามีสารพิษสารก่อมะเร็ง อีกอย่างหนึ่งคือโฟมเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายพันปี
ค่ะ
พลาสติกใช้ สี่ร้อยห้าสิบ ปี
ค่ะ
แล้วกระแสที่เราเห็นครับทั้งเต่าทะเล ทั้งปลาวาฬที่พลาสติกทั้งโฟมที่อยู่ในท้องเขา ก็เลยทำให้กระแสเนี่ยมามากขึ้นเรื่อยๆ หลายอันที่เป็น single use ที่เป็นใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนมาไปใช้พวกนี้ดีกว่านะเพราะย่อยสลายได้ ต้องบอกว่าบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเกิดมา สิบ ปีละ ห้า ปีแรกเนี่ยแทบไม่ได้ขายในประเทศไทยเลย ขายอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ากระแสรักสุขภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีอยู่ในต่างประเทศเยอะแล้วต่างประเทศต้องบอกว่าวันนี้เราขายไปมากกว่า
ค่ะแล้วตลาด
สามสิบ ประเทศนะครับในโลก แล้วก็มีเจ้าของแบรนด์ใหญ่ ๆ ที่ใช้ของเราอย่างเช่น Universal Studio ทุกที่ในโลกใช้ของเรา Walmart ที่แคนาดาขายใน Woolworths ที่ออสเตรเลีย คาสิโนที่ฝรั่งเศส Tesco ที่อังกฤษ พวกนี้ล้วนแต่ที่เราขายเข้าไปแล้ว เพราะนั้นมาตรฐานที่เราทำเนี่ยเป็นมาตรฐานโลก พลาสติกใช้ สี่ร้อยห้าสิบ ปีในการย่อย ถ้าถึงมือ ห้า นาทีแล้วทิ้งเลยเนี่ยเราจะสร้างขยะมหาศาลเลย จริงๆ พลาสติกมีประโยชน์หลายอย่าง
ค่ะ
เพียงแต่ไม่เหมาะกับการใช้ครั้งเดียวและทิ้ง
ท่านผู้ชมคะอะไรก็ตามที่เราใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยน่าจะใช้สิ่งที่มันย่อยสลายได้เพื่อที่จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ลดโลกร้อนน้องขอวอนนะเฮามาช่วยกัน